The Force of Future พลังใหม่กำหนดโลก สองจุดสอง MAXFORCE เร็วขึ้น แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันเป็นยิ่งขึ้น
The future. The future.
สวัสดีครับ ผมเอสซีหมีนะครับภูมิพัฒนศรีนิธิธรที่ปรึกษาการขายของ Isuzu ลำปางนะครับและในวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Isuzu Highlander สี่ ประตูเกรด Z นะครับและตัวนี้พิเศษสุดคือเป็นเครื่องใหม่นะครับคือเครื่อง สองจุดสอง MAXFORCE มันมีอะไรเจ๋งมันมีอะไรดี ติดตามชมที่คลิปนี้ได้เลยครับในเครื่องเดิมของ Isuzu นะครับจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ddi Blue Power แรงม้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับในช่วงที่มันเปิดตัวเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้วนะครับเป็นปรากฏการณ์อย่างมากนะครับที่เป็นรถที่มีซีซีน้อยแต่มีแรงม้าที่เยอะนะครับทำให้ Isuzu หนึ่งจุดเก้า มียอดจำหน่ายรถไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคันนะครับและด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ในเครื่อง สองจุดสอง MAXFORCE นะครับเครื่องตัวนี้มีการออกตัวที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเร่งแซงหรือขึ้นเขาก็จะดียิ่งกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในเครื่อง สองจุดสอง MAXFORCE ตัวนี้มีการพัฒนาปรับปรุงอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่นะครับเครื่องที่เห็นอยู่นี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสอง MAXFORCE นะครับรหัส อาร์ แซด สี่ เอฟ นะครับ ที ซี หรือ Turbo Intercooler นี่เองนะครับก็จะมีการเปลี่ยนเฟื่อสูบฝาสูบก้านสูบเพลาลูกเบี้ยวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับพวกนี้มีการทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแรงม้าที่โอเคมาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ Isuzu ตัวนี้นะครับทำมาเพื่อเน้นแรงบิดในรอบต่ำการออกตัวที่ดีขึ้นการเร่งแซงที่ดีขึ้นขึ้นเขาหรือแม้กระทั่งบรรทุกหนักๆที่ท้ายกระบะนะครับปัญหา หนึ่งจุดเก้า คืออาจจะออกตัวอืดหน่อยตัวนี้ก็จะมาแก้ตรงนั้นซึ่งดีกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดแรงดันสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลนะครับหรือเทียบเท่ากับ สองพันห้าร้อย บาร์ซึ่งมีแรงฉีดที่สูงมากนะครับทำให้น้ำมันทุกหยดที่ถูกฉีดออกมาใช้ได้อย่างคุ้มค่าสุดและก็ประหยัดน้ำมันไม่ว่าจะลูกสูบที่มีความทนทานต่อแรงเสียดทานแล้วก็ทาง Isuzu เคลมไว้ที่ความเร็ว หนึ่งพัน รอบสามารถมีแรงบิดได้ถึง สองร้อยห้าสิบห้า แรงบิดนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของแรงบิดทั้งหมดเลยก็ในส่วนของปากกระบอกและช่วงชักนะครับก็มีการปรับปรุงใหม่แก้ไขใหม่ด้วยนะครับอย่างของเดิม หนึ่งจุดเก้า นะครับปากกระบอกอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับช่วงชักอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่ มิลลิเมตรในเครื่อง สองจุดสอง MAXFORCE นะครับปากกระบอกจะเป็น แปดสิบสาม มิลลิเมตรและช่วงชักอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรหมายความว่าทำช่วงชักยาวขึ้นเพื่อให้มีแรงบิดในรอบต่ำทำให้รถประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยตัวนี้แล้วก็เทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบลูกใหม่นะครับไม่ใช่เทอร์โบเหมือนของ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นขนาดไซส์กลางระหว่าง หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นเทอร์โบแบบ อี วี จี เอส นะครับก็คือควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับแบบคีบใบพัดนะครับเป็นการสั่งงานจากสมองกลมีความแม่นยำสูงนะครับตัวนี้ความทนทานต่อการเสียดทานก็ สูงด้วย และใน Isuzu เครื่อง สองจุดสอง นะครับ เป็น Timing Gear and Chain นะครับ ก็คือสายพานแบบจุ่นน้ำมันเครื่องใน Isuzu จะไม่มีนะครับ จะเป็นฟันเฟืองและโซ่เหล็กกล้า เพื่อให้เครื่องมีความทนทานด้วยนะครับ และในเครื่อง สองจุดสอง มีการทดสอบแบบมาตรฐานจาก Isuzu นะครับ ระยะทางที่วิ่งไปแล้ว สองจุดสอง ล้านกิโลเมตรนะครับ ความทนทานของเครื่องตัวนี้ผ่านการทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ ในเกียร์ออโต้ก็มีการปรับปรุงใหม่ โดยเฉพาะเมื่อก่อน หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจะมีปัญหาเวลาเราจะออกตัวทางลาดชันหรือเร่งแซงมันก็จะอืดหน่อย อีซูซุเขารู้ปัญหาตรงนี้นะครับ ก็เลยแก้ไขเกียร์ใหม่ ให้มีแรงบิดที่ต่ำขึ้นดีกว่าเดิมถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเกินครึ่งด้วยนะครับ อย่างข้างหน้าเราจะเป็นเขาอย่างนี้นะครับ ผมกดคันเร่งรถมันก็จะกระชากดีขึ้นกว่าเดิม ออกตัวดีไม่ต้องรอรอบครับ กดเป็นมาเลย เข้าโค้งอะไรก็นุ่มนวลนะครับ เพราะการต่อเกียร์นี่คือ อัตราทดมันสั้นลงครับ เรียกแทบแบบ smooth มากครับ แทบไม่รู้สึกในการเวลามันเปลี่ยนเกียร์เลยครับ เหมือนรถมีเกียร์เดียวตอนนี้ จะมีเกียร์ overdrive ในเกียร์ เจ็ด เกียร์ แปด นะครับ ในกรณีที่เราวิ่งด้วยความเร็วหลักร้อยขึ้นไป จะทำให้รถประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ ก็สรุปนะครับ เครื่องใหม่ สองจุดสอง MAXFORCE นะครับ ผลิตออกมาเพื่อช่วยในการออกตัวที่ดีขึ้น เร่งแซงที่ดีขึ้น ขับสนุกขึ้นนะครับ ไม่ว่าทางลาดชันหรือทางเรียบนะครับ แล้วก็ สองจุดสอง MAXFORCE ตัวนี้มีมาในทุกเกรดรุ่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว Spark จนถึงตัว Highlander สี่ ประตูยกสูงเลยนะครับ แล้วก็ Mu X ในทุกเกรดรุ่นนะครับ โดยเฉพาะตัว อาร์ เอส เมื่อก่อนจะมีแค่เครื่อง สามจุดศูนย์ ให้เลือกอย่างเดียว ตอนนี้มี สองจุดสอง MAXFORCE มาให้เลือกด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบเครื่องใหญ่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดที่การสงสัยในตัวเครื่อง สองจุดสอง ว่าแรงขึ้นจริงไหมเร็วขึ้นจริงไหมหรือประหยัดน้ำมันขึ้นเพียงใดนะครับ ผมขอเชิญมาทดลองขับและพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับ ที่อีซูซุลำปางได้ทุกสาขาเลยครับ